และสิ่งสำคัญเนาะพี่น้องเนาะเมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีก่อน กับมื้อนี้อาจารย์ค่อยมามัน
สองพันสาม
สองพันสาม เนาะเก็บผักหักหนอคือกันเนาะ
อืม
แม่นบ่ช่วงฤดูหนอนะเนาะและมื้อนี้มันก็กงกับ
กุ้งกับมือเดียวนั่นนี่
ฤดูหนออีกเนาะ
นอกับยาวคันนี้สำคัญเลยนอนอเฮียคือกันเนาะ
เนาะ
นอเฮียเป็นบอนวัดแทกพี่น้องเอ้ย <coughs> มาฮอดมาถึงจะไหนเนาะ
และมันมีความลับเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมไปเบิ่งส่องบ่าวบุญนำเนาะและมื้อนี้ก็เป็นมื้อเรื่องบังเอิญเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเมื่อปี สองพันสาม อาจารย์จากมหาลัยดงโดกเนาะซึ่งเป็นอาจารย์ของ sakjeuk เองเนาะเพิ่นมาเฮ็ดสารคดีคนป่าโอ้นอนหลับฝันดีเด้อพ่อเด้อเจ้านะสิบ่รบกวนเวลาเพิ่นหลายเนาะพี่น้องเด้อ
ขอจูงมือพระเดชพระคุณท่าน sakjeuk มาแล้วพี่น้องเอ๋ยหนึ่งซับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ
สบายดีกับบรรยากาศกลางป่ากลางดงพี่น้องเอ้ยเนาะขณะนี้เวลาเจ็ดโมงเนาะแต่ว่าในกลางป่าเนี่ยมันจะมืดหน่อยนึงเพราะว่ามันถูกบดบังด้วยต้นไม้ใบหญ้าทั่วทุกสารทิศเนาะเดี๋ยวเราไปสำรวจเบิ่งว่าแต่ละคนนอนจังไดเนาะไปเอาไปกันกันเลยพี่น้องนี่คือชีวิตกลางป่าแท้ๆพี่น้อง
ยาสีฟันกัน
เอายาสีฟันอยู่นี่ดิอยู่หัวนี่
อือ
ห้อยไว้อยู่หัว
โอ้
บ่นั้นแคมฟ้าน่ะ
เนาะขอบคุณหลายๆเด้อ
มื้อนี้ผู้อื่นแม่นธรรมดามันหลายคนเนาะแต่ว่าเขาเจ้าไปหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะเหลือแต่เท่านี้บ่าวบุญนำส่วนไปการหอยเดี๋ยวบ่แม่นการปูเนาะ เอาไฟบ่หุ่งเลยเหรอพ่อ ไฟบ่หุ่งเลยวะ ตั้งบ่ไต่วะ โอ้ตั้งมอดติ อ่ะ นอนรับพอดีเด้อพ่อเด้อ เจ้า นะเราสิบ่ รบกวนเวลาเพิ่นหลายเนาะ พี่น้องเด้อ อ่าลืมแล้วบ่แบกหัวอาหารมาให้นะ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศจากเขื่อนพอบุญไทยเนาะ บรรยากาศก็ชิลๆพี่น้อง ติดห้วยเนาะ ติดห้วย โอ้ เนาะถือว่า เอ่อ ก็ได้มาเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้มาเห็น บ่าวบุญนำกำลัง สวยหนาเนาะ
ที่นอนนอนนั่นเลยจ้ะ
อืม
นอนแล้ว
นอนละ
นอนจะเป็นเหรอ
ก็ว่า
ว่าสิส่วนเขาไปไต่ปูอยู่ เขาไปเนาะ ไปไต่ปูเนาะ
อืม อุ้ย มาเบิ่งเฮือนแม่มิก อ่ะ อันนี้คือบรรยากาศเฮือนแม่มิกพี่น้อง โอ้บรรยากาศดีๆเลยเนาะ คนนั่งสูบยา แม่เฒ่าเออแม่แม่แม่เฒ่าเลี้ยงหลาน ลูกสาวนั่งสูบยา เอาสบายดีตื่นแล้วติ
ความสุขแบบนี้หาได้อยู่ไส
แม่มิกนี่ต้นกำเนิดเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากรู้แล้วไปเบิ่งอยู่คลิปบ่าวบุญนำเนาะกำเนิดหยังเนาะ และมื้อนี้ก็เป็นมื้อเรื่องบังเอิญเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เมื่อปี สองพันสาม อาจารย์ จาก มหาลัยดงโดกเนาะ ซึ่งเป็นอาจารย์ของ sakjeuk เองเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดสารคดีคนป่า กับทีมงานอ่าทวท เมืองเพียงเนาะ ร่วมกับโทรภาพแขวงไชยบุรีเนาะ อาจารย์ของข้าพเจ้าหั้นได้มา เอ่อ ของวัดทัศนะเอ่อมาสังเกตการ ชีวิตการเป็นอยู่ของเผ่าตองเหลืองเนาะ เพื่อเอ่อเขียนเป็นปึ้มเนาะ ซึ่งเพิ่นก็ไปอธิบายให้ข้าพเจ้ารู้เกี่ยวกับ ชีวิตการเป็นอยู่ของเผ่าตองเหลืองเนาะและการย้ายบ้าน ทุกๆเจ็ดมื้อเนาะประมาณเจ็ดมื้อเมื่อ บางทีก็ สามสี่ มื้อเมื่อใบตองเหี่ยวแล้วเขาเจ้าก็ย้ายเนาะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ ใบตองเหี่ยวเขาก็บ่ย้ายแล้วนะพี่น้องเนาะ อาจจะย้ายแต่บางคนเนาะคือแม่เฒ่าแพทย์เนาะ แต่ว่า กลุ่มของ
อีเพชรไปอยู่ฝากคุณกูงาม
พ่อบุญไทย
งาม
กลุ่มของบ่าวนูนเนาะแม่นบ่มีการ ยกย้ายอีกแล้วเนาะ
นั่นยังเจ้าบ่ได้ลง
เพราะว่าเขาเจ้าได้สร้างเรือนดีแล้วเนาะ และเฮาก็มาฮู้อีกว่า ปัจจัยการย้ายหั้น บ่แม่นญ้อนใบตองเหลืองและย้ายนะพี่น้องเนาะ เฮาเคยได้ยินเมื่อก่อนนี่เขาจะย้ายเมื่อใบตองเหลืองเนาะ
ลูกแห้ง ลูกแห้งขนม
แต่ว่า ในความเป็นจริงแล้วเขาจะย้ายขึ้นกับปัจจัยเสบียงอาหารหลายกว่า นะพี่น้องเนาะ ถ้ามียังมีอาหารละ ถึงจะดนส่ำใดเขาก็จะอยู่เนาะ นี่ เห็นนำกันเนาะ แต่ถ้าบ่มีอาหารก็คืออยู่บ่ได้เนาะ สภาพแวดล้อมก็มีส่วน และสิ่งสำคัญเนาะพี่น้องเนาะเมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีก่อน กับมื้อนี้
กำลังแต่งหน้าจ้ะ ปัจจุบันนี้กำลังแต่งหน้าค่ะ เสริมความงามพี่น้องเลย
อ่าอาจารย์ข่อยมามัน
สองพันสาม
สองพันสามเนาะเก็บผักหักหนอคือกันเนาะ
อืม
เห็นบ่ ช่วงฤดูหนอนะเนาะ และมื้อนี้มันก็กงกับ
กุ้งกับมือเดียวนั่นนี่
ฤดูหนออีกเนาะ
นอกับยาวคันนี้สำคัญเลยนอนอเฮียกันเนาะ
เนาะ
นอเฮีย เป็นบอนวัดแทกพี่น้องเอ้ย <coughs> มาฮอดมาถึงจะไหนเนาะ
และมันมีความลับเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมไปเบิ่งช่องบ่าวบุญนำเนาะ ความลับอีหยังไปเบิ่งอยู่ช่องบ่าวบุญนำเนาะ
อุ้ย งามงามนี่ มาก็อิ่มแล้วกินข้าวอิ่มแล้ว อืม กินข้าวอิ่มแล้ว ไง งอ งอ
บ่มีเวียกเนาะ
อุ้ย
หยอกมามาเลียปากเด้ หยอกสากสาก พุหัว
อืมอุ้ย ต้มน้ำกินพี่น้อย ได้ก็ต้องได้ไปไต่ปูไหม
แสงหุ่งบ่นั่นแม่นเฮือน อ่าบ่าววาดเนาะ เฮือนบ่าววาดตัวที่คลิปบ่าวบุญนำเฮ็ดว่ารักต่างวัยใจกลางดงนะพี่น้องเนาะ อันนั้นเป็นเฮือนเบาคูนบ่ บ่แม่นเนาะ
บ่อีก
เบาเอกเนาะ เบาเอก
บ่อีก
แล้วอยู่ฝากนั่นดิ
ไม่เท่าแพทย์เป็นเฮือนเก่าของซาวลี
เออเฮือนเกาซาลี
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เนี่ยเจ้าของเฮือนหลังนั้นนี่ไปฝั่งนั้นหมดแล้วไปเบิ่งเฮาหมดแล้ว ไปสิมอดไปก่อนเอาไป เอาไปใจเอาผู้นะ
เดี๋ยวมื้อแลงเราสิไปไต่ปูกับ บุญนำเนาะ ทีละพี่น้อง ฝนตกมากอะ พายุลม ยังตึก แตะกี้บ่มีบุญนำเจ้ากินข้าวหรือกิน
อ๋อจิกี้นี่เขากินมันแด
ว่า
เขากินมันแดกับกินข้าวแด
เดี๋ยวนี้กิน กินแต่ข้าวบ่
อืมเดี๋ยวนี้นี่กินแต่ข้าว
อืมมันก็กินบ่
มันก็กินไปขุดเอิง บักงามๆเอามามาปอก ล้างดีๆก็ต้ม
อืม สวัสดีพี่น้องแบตกาหมดแล้วเนาะ
อืมเอ็ดหมดหมดแล้ว
แบตหมดแล้วเนาะ
อืม
ขอขอบใจที่ท่านให้เกียรติติดตามรายการเนาะ ขอให้ท่านมีความสุขกับการรับชมเผาตองเหลืองนะพี่น้องเนาะ
ใจ
แบตก็หมดละอ่าขอลาจากกันกับคลิปวิดีโอ
อืม
อืมห่วยห่วย
ของ อ่า
เมียมึง
แม่เฒ่ามิตรเนาะ
โอ
อืมแม่ห่ออีก้จะมิด